วันนี้แวะทานข้าวที่บ้านสวนบางเขนนะคะ ที่บ้านสวนบางเขนนี้เป็นการตกแต่งแบบ แนววินเทจนะคะ ยุค ตั้งแต่ยุคเอ่อแปดสิบ เก้าสิบ นะคะ ก็จะเป็นบ้านเรือนแบบสมัยเก่าเรานะคะ ที่นี่รวบรวมสะสมไว้ให้ทางเอ่อรุ่นหลังได้ชมว่าช่วงยุค แปดสิบ เก้าสิบ เมื่อ เจ็ดสิบ ปี แปดสิบ ปีก่อนหน้านี้ มีอะไรบ้างนะคะ ถ้าใครสนใจก็แวะมาเยี่ยมเยียนนะคะ แวะมาทานข้าวได้ที่บ้านสวนบางเขนนะคะ ค่ะจะพาไปชมบรรยากาศข้างในว่ามีอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นเกณฑ์การสะสมนะคะในตัวของ ทีวีรุ่นเก่า เครื่องเสียง รุ่นสมัยก่อน ร้านบาร์เบอร์ สับรุ่นก่อนๆเปิดกันอย่างไร แล้วก็จะเป็น ในกลุ่มของร้านค้า ร้านค้าช่วง ห้าสิบ ปีเป็นอย่างไรนะคะ บรรยากาศแบบนี้เพื่อนๆเคยเห็นกันไหมคะ เกิดทันกันไหมคะ ถ้าอย่างไรถ้าไม่ทันอย่างไร แวะมาที่บ้านสวนบางเขนได้นะคะ มีให้ชมค่ะ ค่ะ ร้านค้าเปิดตั้งแต่เที่ยงวันนะคะ จนถึงสองทุ่มนะคะ แวะมาทานข้าวได้นะคะ ตั้งแต่ตอนเที่ยงจนถึงตอนเย็นนะคะ แล้วก็ท่องเที่ยวแบบแนววินเทจกันนะคะ เป็นการรวบรวมร้านค้าบรรยากาศเก่าๆดั้งเดิมตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานะคะ แวะมาเที่ยวกันได้ค่ะ